มี challenge ครับผมเป็น challenge ข้าวมันไก่ใครกินหมดภายใน 20 นาทีกินฟรีนะครับผมโอ้ยเอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ข้าวมันไก่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจาน challenge ซึ่งมันเยอะมากเคยมีคนมาทำสถิติไว้เนี่ยรู้สึกว่าจะ 25 นาทีเร็วที่สุดนะท่านผู้ชมซึ่งถือว่าไม่น่าจะใช่เรื่องง่าย
สอง
2 1 หุย
หนึ่ง ไป
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคายและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่คอยถามน้องๆว่าขอเซ็ตยอสูตรต่อสุดห่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่ ไม่เกี่ยวแฮ่
สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนสวัสดี FC ช่อง NatStonie888 ด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เนี่ยก็เดินทางกันมาไกลหน่อยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมที่ระยองครับผมไม่ซึ่งวันนี้ผมจะมาไม่ได้เลยครับผมถ้าผมไม่มีพี่ผู้ใหญ่ใจดีไปรับผมนะครับก็คือพี่ฮัทนั่นเองครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอ้ยอยู่นี่
แก่ๆ ไงไม่รู้
<laughs> วันนี้ครับผมก็มากับพี่ฮัทนะครับอยู่ที่ระยองมาตาพุธนะครับผมมาตาพุธแถวไหนนะพี่ตลาดลาวใช่ไหมครับผม
ตลาดลาวใช่
วันนี้ก็อยู่ผมที่ร้านข้าวมันไก่มหาเทพนะครับซึ่งข้าวมันไก่มหาเทพร้านนี้เนี่ยร้านเขานะครับมี challenge ครับผมเป็น challenge ข้าวมันไก่เป็นถาดละ220 บาทนะรู้สึกว่าใครกินหมดภายใน 20 นาทีกินฟรีนะครับผมโอ้ยซึ่งวันนี้ก็นี่แหละคือผมอยาก challenge ไงอยาก challenge ไม่ได้ทำ challenge อะไรแบบนี้นานแล้วหาร้านแถวพัทยาก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็เลยเดินทางมานิดนึงมาไกลนิดนึงก็คือมาที่ระยองนะครับผมอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่มหาเทพวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมานี่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวพาผู้ชมมาดูนี่เดี๋ยวพามาดูเมนูก่อนพี่ฮาร์ดพี่เมนูอันไหนนะพี่ที่เขาไอ้นี่อ่ะ
อ๋อนี่เมนูนี่
นี่ใช่ไหมพี่ตัวข้างล่างนี่
ใช่ ตัวล่าง
เป็น220 บาทถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับผม
เอางี้พี่
อืม
วันนี้ผมสั่งเมนู challenge มาผมกินจับเวลาก่อน1ถาด
อ๋อ
แล้วเดี๋ยว จานที่2เดี๋ยวนั่งกินกับพี่คนละจานคนละถาด
อ่า ให้พี่กินด้วยเหรอ
กินด้วยดิพี่กินด้วยกัน
หรือกินพี่ว่าจะกินหมดเหรอเนี่ย
หมดพี่หมดอยู่แล้วหมด
<laughs> หมดจริงเหรอเอา
<laughs>
เราอยู่ที่ร้านไหนนะข้าวมันไก่มหาชัย
ข้าวมันไก่มหาเทพมหาเทพมหาชัยของพี่พีท
เฮ้ย อ๋อเดี๋ยว <laughs> ข้าวมันไก่มหาเทพ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งเมนูก่อนพี่
ได้ได้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมถามพี่หน่อยครับเมนู challenge ตอนนี้เป็นจาน220ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ เคยมีคนมากินหมดไว้ไวที่สุดกี่นาทีครับพี่เมนูนี้เอาไวที่สุดเลยที่เขาเคยกิน
ก็คือ 25 นาที
25 นาที
ครับผม
อ๋อครับผม25 นาทีงั้นวันนี้เดี๋ยว ผมให้พี่จัดมาให้ผมทั้งหมด3ถาดเลยครับผม
ได้
ได้พี่ขอบคุณครับ
สามถาดเลยเหรอ
ใช่ครับพี่3ถาดเลยก็เดี๋ยวถาดแรกผมเอามาทำ challenge ถาดที่2กับถาดที่3เดี๋ยวมานั่งกินกับพี่ชิวๆคุยกับคนดูชิวๆ
อ๋อ ได้ได้ได้ชิว
ไม่จับเวลาเอาสัก5นาทีพอ
5 นาที
<laughs> หยอกพี่หยอกไปเดี๋ยวเรานั่งรออาหารก่อนดีกว่าท่านผู้ชม เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ข้าวมันไก่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจาน challenge โอ้ ซึ่งมันเยอะมากนะครับผมโอ้ยก็เป็นจาน challenge อันนี้คืออย่างที่ผมบอกว่ามี challenge นะครับจานละ220 บาทกินหมดภายใน20 นาทีกินฟรีนะครับแต่พี่เขาบอกว่าเคยมีคนมาทำสถิติไว้เนี่ยรู้สึกว่าจะ25 นาทีเร็วที่สุดนะท่านผู้ชมซึ่งถือว่าไม่น่าจะใช่เรื่องง่าย น่าจะยากเอาเรื่องและก่อนเริ่มคลิปกันครับผมวันนี้แนทก็ขอฝากครับผมสำหรับใครที่รักสุขภาพรักการออกกำลังกายและกำลังควบคุมน้ำหนักแล้วไม่เห็นผลสักทีแนทได้นำตัวนี้เลยครับผม Smile Matcha มัทฉะ green tea นะครับผมสารสกัดจากชาเขียวแท้ 100% นะครับผมเป็นธรรมชาติออร์แกนิกแท้ๆเลยก็สามารถไปตามซื้อกันได้กินวันละ1เม็ดพร้อมกับมื้ออาหารนะครับก็ท่านผู้ชมก็มีสุขภาพที่ดี ร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมกับ green tea มัทฉะ Smile มัทฉะ green tea ครับผมโอเคตอนนี้ก็ <coughs> วันนี้นะครับผมก็จับเวลาไว้ตามกับที่ทางร้านเขาตั้งไว้เลยนะ20 นาทีนะครับผมแต่วันนี้ผมก็จะมากินให้เร็วที่สุดแต่ไม่รู้ว่าจะกี่นาทีนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอใส่น้ำจิ้มไว้ก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บจาน challenge ก็จะมีไก่2แบบมีไก่ทอดกับไก่ต้มครับผมแล้วก็มีเป็นเลือดหมูแล้วก็เป็นตับไก่ป่ะพี่อัดใช่ไหมเขาเรียกว่าตับไก่ขึนไก่อะไรอย่างเงี้ยป่ะเครื่องใน
ใช่ใช่ เป็นเครื่องในเครื่องในเครื่องใน
ลืมบอกไปว่า20 นาทีเนี่ยต้องกินให้หมดทั้งจานนะครับไม่ว่าจะเป็นแตงกวาผักชีทุกอย่างคือต้องกินให้หมด
กินให้หมด
ใช่เมื่อกี้แอบถามทางร้านมาว่าเคยชั่งไหมว่าน้ำหนักกี่กิโลร้านบอกประมาณ3 กิโลนะครับ ก็แบบนี้นะโหราดน้ำจิ้มแล้วดูดิท่านผู้ชมก็น่ากินนะ โอ้และเวลาเปิดปิดของทางร้านเผื่อใครอยากตามผมมากินเวลาเปิดปิดเขานะครับเปิด8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับก็ตามผมมากินได้นะท่านผู้ชมลิงก์แฟนเพจของร้านเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับผมและสำหรับใครที่ไม่สะดวกมากินที่ร้านช่องทางออนไลน์เขาเนี่ยก็จะมีอยู่4ช่องทางเลยนะ GrabFood Line Man Panda Shopee นะครับผมก็4ช่องทางก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาเองนะตอนนี้ผมก็แหกปากเจ็บคอ กินได้เวลากินแล้วพี่
แล้วลุยเอา โคตรยาก
ครับผม 7 6 5 4
3
3 2 1 หุย
2 1 ไป
ลืมท่านผู้ชมกดไลค์ผมด้วยนะ คลิปนี้ผมกดถึง 8,000 ไลค์นะครับผม ลืมบอกให้คนดูกดไลค์ เฮ้ย เอาเรื่องนะรสชาติอร่อยมากครับคุณผู้ชมผมชอบไก่ทอดเขามากเลยนะ ไก่ทอด กรอบมาก
ชอบยัง
โอ้ย กี่นาทีอะพี่
4 นาทีครึ่ง
4 นาทีครึ่ง4 นาที25
ใช่4 นาที 25
โอ้ยเอ้ย โอ้ยสรุปเวลาครับผมวันนี้ผมกิน ข้าวมันไก่ พี่ว่ากี่กิโลนะพี่3เหรอครับประมาณ3ใช่ไหม
ครับ
ก็วันนี้ผมก็ทำ challenge ไปแล้วนะครับผมกับข้าวมันไก่มหาเทพครับผมวันนี้ก็ทำเวลาไปทั้งหมด4 นาที 25 วินาทีครับผมโอ้ย โอ้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเมนู challenge วันนี้นะใครที่อยากตามผมมากินก็ตามผมมาได้นะครับลิงก์แฟนเพจร้านจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้ตามมาทำ challenge กันเยอะๆนะครับผม20 นาทีกินหมดกินฟรีนะมันก็กินไม่ยากครับผมยังกินแค่4 นาทีกว่าเองนะท่านผู้ชม
รสชาติเป็นไง
อร่อยพี่ไก่ทอดโคตรดี จริงครับก็ข้าวมันไก่มหาเทพตามกันมาได้ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ไปกินอร่อยอร่อยกันดีกว่าพี่ฮัทมาพี่ฮัทมานั่งกินกับผมพี่
อ่า
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ฮัทของเรานะครับผม
อ่า ครับผมสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมครับ
เฮ้ยหวัดดีครับหวัดดีพี่ฮัทนะครับหวัดดีให้ท่านผู้ชมดูจริงๆผมหวัดดีกันแล้วแต่หวัดดีให้ท่านผู้ชมดูก่อนเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ใช่ โอ้
โอเคไหม พี่อยากลองทำแบบผมบ้างไหม
โอเค ไม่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 
ผมสั่งอีกจานมาเผื่อพี่นะเนี่ย
แล้วพี่เห็นแล้วพี่อยากอยู่กับลูกนานๆ
<laughs> ได้คราวนี้ได้ตอนนี้ผมกิน challenge เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นอีกจานหนึ่ง
<laughs> ใช่ เพิ่งจะกินเมื่อกี้เนี่ยไป นะไปตามดูเวลาได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไป
ก็แบบเนี่ยที่ผมบอกว่าไก่ทอดเขาดีมากผมเลย
ใช่ เลยเลยเลยแบบ
นี่ จานนี้เลยเน้นไก่ทอดเลย
ขออีกสักกินแบบ
ขออีกสักถาดแล้วกันกินแบบอร่อยอร่อย
จานหนึ่งเลย ใช่
เมื่อกี้มันยังไม่ทันแบบลึกซึ้งกับรสชาติ
ใช่
ของพี่ฮัท อันนี้จะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยเป็นประมาณไซส์ L ป่ะพี่
อ่า
ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม
อันนี้ก็คนกินเยอะหน่อยกินจูๆหน่อยมากินอย่างเงี้ย
โอ้ยไซส์ L ก็เยอะแล้วนะ ใช่ ผมว่า 2-3 คนก็ได้อยู่นะบางที
โอเคใช่ ถ้าคนธรรมดาก็สองสามคนได้
ประมาณนี้ใช่วันนี้พี่ฮัทกินอันนี้อย่างเดียวเหรอพี่ถ้าพี่กินแค่นี้พี่กลับบ้านเลยดีกว่าพี่
ก็นั่นน่ะสิมันจะมาทำไมอ่ะ ไม่รู้
<laughs> มันมีข้าวขาหมูด้วยนี่มีอื่นด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อใช่ใช่ใช่จะมีจากข้าวมันไก่เนี่ยก็จะมีข้าวขาหมูด้วยแต่ถ้าไม่อิ่มก็เดี๋ยวข้าวขาหมู
ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ก็ ขาหมูด้วยเดี๋ยวสั่งข้าวขาหมูมากิน ได้พี่ถ้าไม่อิ่มใช่ไหม
ต่อ ถ้าไม่อิ่ม ถ้าอิ่มก็พอแค่นั้นแหละ
<laughs> มาท่านผู้ชมนั่งกินอร่อยอร่อยดีกว่า
อ่าหิวเลย
อุ้ยไก่โคตรดีจริงพี่
ไก่ทอดเนี่ยนะ
ไก่ทอดอย่างดีเลย เฮ้ยลืมใส่น้ำจิ้ม
อันนี้คือกิน challenge มาแล้วก็เลยมานั่ง กินรสชาติ
ใช่เมื่อกี้คือจานแรกทำ challenge ก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อไงพี่ครับท่านผู้ชมว่าโอ้ยพี่แนท ช่วงนี้แม่งกินแต่ อร่อยไม่กิน challenge เลยอะไรเงี้ยคนดูเบื่อ
อ๋ออ๋อ อืม
ก็เลยแบบ กินให้เด็กมันดูอะพี่ประมาณนั้น วันนี้เดินทางมาไกลจริงขอบคุณพี่อันมากนะครับพี่ที่ไปรับผม
โอ้โห โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ดีใจได้
ขอบคุณจริง
อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็เออมาเจอ
ก็ไม่ไกลนะ
กันบ่อยหน่อยโห
ไปกลับก็200อยู่นะ
อ้าว โหแต่เชียงใหม่ไม่ไหวนะ
อ๋อ
เชียงใหม่นะที่หนึ่งเชียงใหม่อ่ะแบบโอ้
อร่อยมาก
ดีแล้วเออใช้ได้อยู่นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวแหละไม่กินแค่นี้ ไม่ห้าว
ทำไมอ่ะ ไม่ห้าวทีแรกอ่ะผมที่ผมบอกว่าเอา3ถาดอ่ะท่านผู้ชม
ไม่ห้าว อืม
ผมเป็นห่วงพี่ฮาร์ดเป็นห่วงสุขภาพแกด้วยเพราะว่าทีแรกมันจะเยอะแบบนี้ไงนะแต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะให้พี่ฮาร์ดกินก็ยังไงยังไงอยู่เอาพ่อเขามาเดี๋ยวทำพ่อเขาแย่อีก
อืม
<laughs> นะครับ
พาส่งโรงพยาบาลด้วยนะบอกให้นะ
โอ้ ก็เลยให้กินไซส์ L ดีกว่านะครับผม
เออรสชาติโอเคนะ ข้าวมันไก่ก็คือ
ก็คือข้าวมันไก่
ง่าย
<laughs> เนี่ยพอมากินแบบเรื่อยๆอร่อยมากคุณผู้ชม
กินอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
ครับ แต่ไม่ได้ไงพี่ ช่องผมแบบคนดูแบบค่อนข้างคาดหวัง
อืม
ว่าอย่างน้อยก็ต้องมี challenge นิดนึงก่อนจะอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องมา challenge เรามาสายนี้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ ก็คือผมเป็นคนเริ่มต้นเริ่มทางสายนี้เอง
ใช่
จะหยุดก็คงจะไม่ได้ลำบาก
นี่ขนาดกินเรื่อยๆนะเนี่ย
อร่อย แล้วมันดูไก่
แม่มั่งย้ายมาอยู่
พัทยา
พัทยา
ไม่มีใครถามผมเลยว่ะพี่
อืม
คนดูก็อยากน่าอยากรู้นะ
ใช่ใช่ใช่คือ
ถามว่าเป็นไงบ้างมาอยู่พัทยา แรกๆเอาจริง ปรับตัวไม่ค่อยได้รู้สึกแบบทรมานคิดถึงบ้าน
อืมอืมว่า
เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนที่คนเชียงใหม่นะแต่ผมอยู่แต่เชียงใหม่ไม่เคยออกนอกบ้านเลยนะ เคยแค่แบบมาถ่ายกรุงเทพแล้วก็กลับอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
ถ่ายงานปุ๊บปั๊บกลับไม่เคยแบบต้องมาแบบย้ายถิ่นฐานมาอยู่แบบเนี้ย ซึ่งแรกๆเอาจริง
คือ วิถีชีวิต
ใช่เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่
สิ่งแวดล้อมอะไรก็เปลี่ยนไปเลยนะ
ใช่
อืม
การที่ผมมาพัทยาตรงนี้อันนี้ผมพูดได้เลยเต็มปากเต็มคำ เปลี่ยนสถานที่ และเปลี่ยนผู้คนและผู้คนที่ผมเจอพี่ฮัทเหลือเชื่อ คนดีดีทั้งนั้นเลยที่เข้ามาหาผมนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ฮัทพี่เกตเฮียยงอ่ะที่อยู่ใกล้ผมหลักๆมี3คนนี้อ่ะที่ผมเจอหลักๆเจอบ่อยๆ คืออยู่ใกล้ๆผมเลยแล้วแบบทุกคนดีกับผมมากจริงๆอันนี้จริงๆนะ คือดีกับผมมาก ดีกว่าพ่อแม่ที่บ้านอีกอะ <laughs> หยอกหยอกนะครับอันนี้หยอก แมวสิ
ว่าจะมาขอตังค์พี่นะ
เรา
เราจะมาขอตังค์พี่ได้อย่างนั้นเดี๋ยว ได้มุมมองอะไรใหม่ๆ
ได้อะไรใหม่ๆใช่อย่างเช่นล่าสุดก็ที่ไปกับพี่ทัศน์ก็ไปเจอพี่พีท
อ่า อ่า
ใครยังไม่ดูเทปผมกับพี่พีทนะมีในช่องพี่พีทนะครับลองไปตามหาดูนะ
อืม
ก็ได้ไปคุยกับพี่พีทก็ได้ความคิดได้ อะไรใหม่ๆเยอะ ได้ความเติบโตอ่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะผมแบบ ทำตัวเหมือนเด็กแบบว่ามีทัศนคติแบบติดลบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผมเจอแต่ผู้ใหญ่สิ่งรอบตัวผมมันดีขึ้นเจอแต่คนดีๆความคิดทัศนคติผมเปลี่ยนหมดเลยนะท่านผู้ชมอันนี้เรื่องจริงนะ นี่ครับผมไก่
อืม
อ๋อไก่ทอดไก่ทอดคำโตๆ อร่อยมาก อร่อยมากจริงอร่อยมากเวอร์
เดี๋ยว ร้านนี้เขาสปอนเซอร์เราไปะเนี่ย
เออ ยังไม่ได้ถามเลยพี่ <laughs> งั้นเราต้องไม่อร่อยแล้ว <laughs> ไม่ได้พี่ผมกินร้านไหนส่วนใหญ่อร่อยนะอร่อยทุกร้าน
อร่อยต้องอร่อย เรียกว่ากินเรื่อยๆนะกินรสชาติ
ครับพี่
พี่ไม่ได้กินมานานแล้วมันแบบกินเร็วกินแข็งมันไม่ดีไง
ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
มันต้องฝึกพี่เพราะว่าเอาจริงๆช่วงหนึ่งที่ผมหยุดไปอ่ะ
อ่า
แล้วกลับมากินอ่ะโอ้ยทรมานมากพี่
มันต้องฝึกฝนนะไม่ใช่ว่าอยู่มาเคยกินได้แล้วมากินอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
มันต้องฝึกฝน ไม่ได้ไม่ได้ใช่มันต้องซ้อมประจำ
อืม แล้ว เปิดช่องเป็นไงตอบรับดี มีแต่คนด่า
ดีพี่ดีดี
ถ้าชอบกดไลค์
<laughs> อ่า
กดหนึ่งครั้งถ้าชอบมากกดสองครั้ง ไม่ใช่ไหม
ครั้งเดียวพอพี่
ครั้งเดียว โอเคนึกว่าชอบมากอะกดสองครั้งไง
พี่จะทำให้ไลฟ์ผมติดลบซะแล้ว
<laughs> จะมาทำให้ยอดตกเลยใช่ไหมเนี่ย
เออยอดตกนะ อืม อร่อยอร่อยอร่อย เป็นไงพี่
คล่องคอดี
กินมาถึงตอนนี้
อืม
พี่รู้สึกว่า อยากกินข้าวขาหมูอยู่ไหม
จริงๆก็อยากกินนะ
อืม
อืม
คนละครึ่งกับผมไหม
ผมว่าได้อยู่
เอาหนังไหมพี่
ได้หมด
นี่ครับ เอาข้าวขาหมูเนื้อหนังจานหนึ่งพี่ เอาพิเศษเลยก็ได้พี่ คนละครึ่ง
ก็ถ้ามีใครมีร้านเด่นๆโดนๆอ่ะแนะนำแนทมาได้นะครับผม
อืม แนะนำได้
อ่า
แต่ เอาที่อยู่ใน ใกล้ๆกับพัทยาหรือว่ากรุงเทพอย่างนี้นะท่านผู้ชม หรือว่าเชียงใหม่แบบเนี้ย ที่แบบที่ผมไปอยู่แล้วอ่ะ เพราะถ้าแบบไกลๆบางทีผมเดินทางลำบากนะครับ
ตอนนี้เป็นช่วงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
ใช่กำลังเก็บตังค์ซื้อเครื่องบิน
อ๋อเหรอโอเคกำลังบินอ๋อพี่จะนึกว่าซื้อเรือดำน้ำ
ใช่ โอ้ย มีคนซื้อไปแล้วนั้นน่ะ
เอามา <laughs> ไม่เอาแล้วแล้ว
โดนด่าซื้อโดนด่าพี่นั้นน่ะไม่เอา ครับผมครับพี่ โอ้ อันนี้จานเท่าไหร่อ่ะพี่
65 บาทครับ
โอ้ยท่านผู้ชม
นี่65เหรอ
จาน 65 บาท
พิเศษ
โอ้โห
ดู พิเศษจาน65โอ้ยเยอะโคตรเยอะเห็นไหม
ถ้าธรรมดา
ถ้าธรรมดา55 บาท
ธรรมดา55นี่65โอ้โห โคตรเยอะ
โอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ
เอาไปวางทับอันเก่าได้เลยเนี่ยพี่ อันนี้ไม่หมดแป๊บนึงนะ
อ่า
เดี๋ยวกินให้หมดก่อนเคลียร์ให้หมดก่อน พี่ ข้าวขาหมูมาแล้วว่ะ อ่ะ คำใหญ่ๆ เกือบคำสุดท้าย อืม อืม ว้าวหมดแล้วนะครับผม หมดแล้วพี่ครับหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอ๋อสุดยอดเลย
ไม่น่าโชว์เลยนะ
ระวังหมดแล้ว โอ้ยแค่นี้ก็เยอะแล้วพี่ ก็มีขาหมูอีกพี่อย่าลืมดิ อ่ะคนละครึ่งพี่ ผมเอาครึ่งนี้นะ
อ่า
พี่เอาครึ่งนี้
โอเค
เห็นไหมคนละครึ่ง
โอ้เครื่องนี้เหรอ
เออ
รักกันจริง
มาลองชิมดีกว่าพี่
ว่าชิมขาหมูก่อนพี่ชอบกินขาหมูนะ
เออ โอ้ยแต่นุ่มนะเข้าที่ไอ้นี่แล้วนุ่มนะ
คำโตๆเลย
อืม พี่จะละลายเลยพี่ อืม ละลายเลย ขาหมูดีกว่าข้าวมันไก่ป่ะ
เออ เออเออ แนะนำถ้ามันไก่
เออ
ข้าวหมู
เออขาหมูอร่อยนะ
ขาหมูอร่อยกว่าไม่ได้อร่อยกว่า
อืม
เมื่อกี้ว่าเออข้าวมันไก่นี่มันจะเริ่มอิ่มๆนะ
เออ
ขาหมูมาเฮ้ย ได้อยู่นะ
เออขาหมูอร่อยมาก
อืม ไม่น่าเชื่อ
ละลายในปาก
เอาเลย
เอาพี่สั่งกลับบ้าน ให้ลูกให้เมียไหมพี่
ลูกเมียก็ กินกับข้าวที่บ้านหมด พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันดู
<laughs> พูดไปเลยพี่พูดไปเยอะๆอะไรที่มันอัดอั้นอยู่ในใจอะพี่พูดมันออกมาพี่
พูดได้ด้วยเหรอ
พูดมันออกมาพูด เดี๋ยวให้น้องตัดออกให้พี่พูดไปเลยเฮง
กูว่าคนจะไม่ตัดออกอะเนี่ย
<laughs>
มันจะเอาออก on air หมดเลยเนี่ย
ตัดออกอากาศไง
เออ ต้องมาดูนะถ้าไงถ้าเขามันใส่แล้วอ่ะข้าวหมู
ใช่ ครับ อ่ะ ก็วันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับชอบคลิปของผมวันนี้หรือเปล่าถ้าหากชอบนะครับผมชื่นชอบกันเหลือเกินถูกใจไม่หวั่นไม่ไหวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง NatStonie888 ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณพี่ฮัทมากๆนะครับที่ไปรับผมมาก็ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฮัทไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าผมจะไปกินอะไรที่ไหนยังไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันครับวันนี้แนทและพี่ฮัทขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าใช่สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ด้วยนะ สวัสดีครับ
บ๊ายบายเอ้ย